สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเนี่ย วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะ พามาดูบ้าน
ครับ
สวย
ครับก็ท่านใดที่กำลังมองหาครับบ้านมือหนึ่งนะครับใกล้โลตัสอุตรดิตถ์นะครับหลังนี้สร้างเสร็จพร้อมส่งมอบนะ
ๆครับผม
พี่โอและที่สำคัญของแถมมากมายแล้วก็
ครับผม
สินเชื่อจัดเต็มด้วย
ครับ
เราเคยมาไลฟ์สดไปแล้วละหนึ่งรอบ
ครับผม
หลังนี้เป็นบ้านแฝดนะ มีคนจองไปแล้วเอ้ยขายไปแล้วหนึ่งหลัง
ครับผม
ตั้งแต่ตอนยังไม่เสร็จแล้วแต่ตอนนี้มันเสร็จละเราก็เลยมาเก็บตกเก็บงานเพื่อมอบโอกาสดีๆสำหรับคนอยากมีบ้าน ให้อีกสักหนึ่งรอบนะครับนี่เลยด้านหลังเรานี่เลยพี่โอ
ครับผม ครับผม
โอ้เนี่ยบ้านแฝดนะสไตล์มูจิ
เป็นบ้านแฝดนะครับ
นะ
ครับผม
ท่านใดชอบสไตล์แบบ มินิมอลนะ
ครับ
หลังนี้เนี่ยตอบโจทย์สไตล์มูจิสไตล์ญี่ปุ่นนะนี่เลยหลังนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับมาพี่โอตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกัน
ครับผม ครับ วันนี้พามาชมบ้านแฝด1ชั้นนะครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ
ครับพี่
บนเนื้อที่กว่า 36 ตารางวานะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเกาะนะครับ
ครับ
ชุมชนบ้านแม่พ่อง ห่างจากโลตัสเพียงแค่1กิโล
1 กิโลครับผม
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญก็ ทางเข้าออกสะดวกใกล้ถนนบายพาส
มีเพื่อนบ้านมีอะไรชัดเจนแล้วก็ที่สำคัญนะสิ่งสาธารณูปโภคเนี่ยครบ
ครับผม ครับ
สำหรับหลังนี้ก็ใกล้โลตัสโรงเรียนเซนต์แมรี่ตลาดคลองถมร้านค้าร้านอาหารต่างๆถนนด้านหน้าเดี๋ยวต่อไปเป็น4
ครับผม
เลนละ
ครับ
นะครับ เข้าออกสะดวกแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้น้องเบนซ์แพนให้ดูคือมีเพื่อนบ้านนะ
ครับผม
ครบหมดนะครับไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูด้านในกันดีกว่า
ครับผม
นะครับตัวบ้านก็เป็นสไตล์มินิมอลแล้วครับเป็นสไตล์มูจิเนาะ
ครับ
ก็ให้โทนสีเป็นขาวเทาน้ำตาลนะครับเนี่ยที่สำคัญเนี่ยเดินเข้ามา พื้นยกสูงจากถนนสาธารณะมาแล้วเรียบร้อย
ครับ
หมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำขังแน่นอน
ไม่มีปัญหาแน่นอน
นะครับใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนี่เลย
ครับผม
ตัวโรงจอดรถแถ
ตัวลงจอดรถก็เป็นส่วนต่อเติมนะครับ แถมให้
มไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับเจ้าของบ้านแถมไว้ให้เจ้าของโครงการเนาะแถมไว้ให้
ครับผม ครับ
เรื่องความปลอดภัยนะครับ รั้วประตู กำแพงแน่นหนาสูง
ครับผม
ปลอดภัยนะครับอยู่เนี่ยโอ้โหท่วมหัวเราอะ2 เมตรอะ
แล้วก็ที่สำคัญได้บรรยากาศร่มรื่นแน่เข้ามาก็ไม่วุ่นวายนะครับ
เดียว ถูกต้อง ใครซื้อไปเนี่ยกระเบื้องโรงจอดรถว่าไง
ครับผมก็ปูให้
เขาปูให้เรียบร้อยแล้ว
สวยงามเลยทีเดียว
นะครับสวยงามก็เป็นแบบกันลื่นนะ ปูติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับหลังนี้ก็จะเป็นหลังที่2นะ
ครับ
หลังแรกขายไปแล้ว
หลังแรกก็เรียบร้อยไปละ
ครับ
อันนี้หลังนี้ก็เสร็จมาเราก็รีบ
ใช่ถูกต้องโอนไปแล้ว
พอฟ้าฝนเปิดเราก็รีบมาจัดให้
รีบเลยใช่ไปเดี๋ยวพาไปดูด้านใน
ครับผมโอ้โหเปิดมาเป็นประตู
เดินเข้ามาด้านหน้าก็ประตูไม้
อ๋อ ไม้ช็อตเหรอครับ อ๋อ มันใกล้เกิน อ๋อ โอเค โอเค
ใหญ่ๆเลยนะครับนี่เลย นะครับ เดินเข้ามาก็ไปเจอตัวบ้านพื้นยกสูงนะ
ครับ
ครับผม แล้วก็เป็นบันได3ขั้นเดินขึ้นมานะครับพบกับห้องโถงหลักนะครับ ก็ตัวห้องโถงหลักให้เป็นผนังสีขาวตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะครับพื้นเป็นกระเบื้องยางลายไม้สักนะครับ ฝ้าด้านบนเป็นแบบเล่นระดับนะครับ
อ่าโอ้ให้ไว้สวยงามเลยทีเดียว
เป็นฝ้าเหลืองเล่นระดับนะ สวยนะครับก็ติดตั้งด้วยไฟดาวไลท์มีตัว
ครับผม
โคมไฟด้านกลางแล้วก็เป็นตัวเล่นระดับมีไฟสอดอยู่ด้านในนะครับสวยครับเนี่ยเดินเข้ามา
อ๋อ ส่วนพื้นก็เป็นพื้นปูนกระเบื้องยาง
กระเบื้องยาง ก็
ครับผม
จะให้ feel เดินแบบนิ่มๆเท้าหน่อยผมว่ามันก็แตกต่างจากกระเบื้องดินเผานะกระเบื้องยางก็จะได้เป็นอีก
ครับ
feel หนึ่งนะครับเดินเข้ามาเนี่ยอยู่ในส่วนของห้องโถงนะตอนนี้นะครับโอ้ฝ้าชัดเจนสวยงามนะครับ
ครับผม ก็
สำหรับหลังนี้ก็
โปร่งกว้างเพราะว่าอย่างที่บอกบ้านให้ หลังคาฝ้าไว้ค่อนข้างจะสูงนะครับดูโปร่งโล่งสบายเลยเดียว
สูง ก็ ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็อย่างที่เห็นกันก็คือ เป็นบ้านสร้างเสร็จพร้อมส่งมอบละ
ครับผม
ครับเดินเข้ามาเนี่ยสามารถมาตรวจดูมาเช็คอุปกรณ์อะไรได้เลยนะครับก็อย่างที่พี่โอบอกก็เป็น2ห้องนอน1ห้องน้ำเดี๋ยวเราให้ดูห้องนอนด้านหน้ากันก่อนแล้วกัน
ครับผม อ่าครับผม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่เนาะ
ใช่เป็นห้องนอนใหญ่ ก็จะของอันนี้ master bedroom ก็อยู่ทางฝั่งหน้าบ้านพี่โอ
ครับผม
นะครับห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัว
ครับ
นะครับก็เหมือนกันนะครับนี่เลยเนี่ยทางฝั่งน้องเบนก็ เป็นห้องน้ำนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะมีหน้าต่างมองเห็นหน้าบ้านได้นะครับเดี๋ยวให้น้องเบนพาดูตรงในห้องน้ำนิดนึงห้องน้ำก็แยกโซนเปียกแห้งไว้ให้เรียบร้อยครับก็อย่างที่บอกครับที่นี่ก็เป็นคุมโทนเนาะให้เป็นสไตล์แบบ
อ่า
มูจิหรือว่ามินิมอลนิดนึงก็ให้เป็น earth tone นะครับ
ครับ
พื้นเป็นลายหินอ่อนผนังเป็นลายหินอ่อนตัดด้วยลายไม้สีน้ำตาลมีลายอิฐนะครับติดตั้งสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยเป็นของกาลาดนะครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงามครับ ก็สำหรับทีม ของทางเจ้าของโครงการเนี่ยก็ประสบการณ์มากกว่า20 กว่าปี 30 ปีนะ
ใช่
อันนี้มั่นใจได้เลยเรื่องวัสดุอุปกรณ์แล้วก็เรื่องคุณภาพงานที่ออกมา สวยครับสวยงาม
ก็อยู่ในวงการตั้งแต่บริษัทเอยังไม่เปิดยังไม่เกิด
โอ้โหนี่เป็นท่านอาจารย์เราเลยนะครับนี่เลยก็ส่วนประตูต่างๆเนี่ย
<laughs> ครับผม
ก็เป็นไม้จริงนะแล้วเป็นวงกบไม้นะครับ
ครับผม อ่า
มา ในส่วนห้อง
ถัดจากห้องนอนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะครับอันนี้ก็จะให้แบบว่าบรรยากาศ
นอนที่หนึ่งอภิโยพานนท์
เงียบๆหน่อยเพราะว่าห้องนอนนี้จะอยู่ด้านในของตัวบ้านครับผม ก็ให้เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับระบบไฟดาวไลท์ก็ส่องสว่าง แล้วที่สำคัญเขาก็เดินระบบ สายไฟฟ้าสายแอร์ละรอละก็คือเข้ามาก็ติดตั้งไม่ต้องมาเจาะมาทุบอะไรกันแล้วก็สามารถติดตั้งได้เลยครับผม มีปลั๊กเรียบร้อยช่องเสียบทีวีอันนี้ครบนี่
ใครที่ชอบแบบสไตล์แบบเรียบง่ายนะ เราดูขนาดไซส์ประมาณนี้กำลังดูแลแบบ
ครับผม
สบายๆอ่ะง่ายกลับมาเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยจากงานไม่ต้องมาตัดหญ้าแล้วมา
อืม
เพราะที่สำคัญเนี่ย พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านที่จริงมันครบนะพี่2 ห้องนอน 2ห้องน้ำนี่แบบอยู่กันแบบ
ใช่ใช่
3-4 คนนี่กำลังสบายๆดูแลกันง่ายๆมีพื้นที่ห้องรับแขกมีพื้นที่ห้องนอนครบๆมีห้องน้ำอันนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางเดี๋ยวให้น้องเบนพาเดินเข้าไปดู
ครับผม อ่า
นะครับ
ถัดจากห้องนอนสองห้อง
ทางด้านใน ใช่
นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับ
ถูกต้อง
ก็ให้พื้นที่ห้องน้ำไว้ค่อนข้างจะกว้างนะครับ
กว้าง ใช่ครับแล้วก็
กว้างใหญ่เลยทีเดียว
ที่สำคัญก็ปูฝ้า ปูกระเบื้องชนฝ้าไว้เรียบร้อยแล้วก็มีตัวระบายอากาศนะตัวดูดระบายอากาศไปติดตั้งไว้เรียบร้อยก็ในส่วนของตัวบ้านในส่วนแรกจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถัดไปเนี่ยเดี๋ยวให้พี่โยพาไปเอ๊ะบ้านไซส์นี้2นอน2น้ำจะมีครัวแถมไว้ให้ไหม
ครับ อ๋อมีสิครับใช่บ้าน
บ้านแฝด คนหาว่าเล็กที่จริงไม่เล็กนะ
ครับผม ไม่เล็กครับ
ผมไม่เล็กนะครับ
นี่
ไปแล้วครับเนี่ยครับมีห้องกั้นกระจกไว้ให้เรียบร้อยที่จริงอะตามแบบเนี่ยไม่มีนะพี่โยไอตัวประตูเนี้ย
ก็ ครับผม อ่า ครับ อันนี้
ที่เจ้าของโครงการเขาติดตั้งไว้เพิ่มเติมนี่เลยเป็นสแตนเลสนะเป็นแบบสไลด์นะครับ
อ่า
ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่างที่ยอกบอกไปเนี่ย
ก็
บ้านแฝดใครหาว่าเล็กจะมีครัวเลอร์
ครับผม
มีไหมล่ะเนี่ย
อันนี้ก็แบ่งพื้นที่ในครัวไปค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับเป็น
ถูกต้อง
ซิงค์เป็น ปูน
ถูกต้องเป็นบิวปูนนะครับ
ปูกระเบื้อง บิวปูนอย่างดีครับผม
แล้วก็ติดตั้งเป็นซิงค์2หลุมขนาดใหญ่ไว้ให้เลยนะครับมีที่เก็บของด้านล่างเป็นซิงค์2 หลุมขนาดใหญ่เลยครับ
ครับผม อ่า
สวยงามนะครับเป็นลายหินอ่อนนะครับ
ก็ปลั๊กไฟอำนวยความสะดวกนี่คือติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครบนะ หรือว่าท่านใดอันนี้อาจจะเป็นครัวที่แบบเบาๆไง
ครับผม
นะครับด้านนี้เลยพาไปดูพื้นที่ซักล้างด้านนอกพี่โย
นี่ ครับ
โอ้โหนี่บอกเลยว่าบ้านแฝดแต่พื้นที่แบบครบครันนะ
ครับผม
นี่แหละเขาจัดอย่างที่บอกจัดวางผังไว้ค่อนข้างครบครับ
ครับผม
นะครับตัวนี้ เป็นพื้นที่ซักล้างด้านหลัง
อ่า
ตามที่ตอนแรกนะครับ ที่ซื้อกันตอนแรกตกลงมาฝากขายกับเราตอนแรกด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่เปล่าโล่งๆนะพี่โย
ครับผม
แต่เอานี่เลยจัดโปรโมชั่นทำไมเราต้องมาไลฟ์สดพี่โย
ครับก็
นี่เลยที่เขาแถมไว้ให้
มีถังเก็บน้ำ
ถูกต้องถังเก็บน้ำปั๊มน้ำชุดหนึ่ง
แล้วก็ ปั๊มน้ำนะครับอย่างดี
อันนี้เพิ่มเติมไว้ให้นะแล้วก็เนี่ยที่สำคัญเนี่ย
ครับผม
เขาอยากต่อเติมให้มันเหมือนด้านข้างไปเลย
ครับผม
ก็เลยทำมาเลยตัวเนี้ย
ใส่อ่า
แถมครัวด้านหลังเนี่ยหลังคาด้านหลังเนี่ยติดตั้งไว้เนี่ยแถมให้ไปกันฟรีๆเลยพี่โอ
โอ้โหถือว่าคุ้มค่านี่ส่วนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นที่วาง
นะครับ
เครื่องซักผ้าเนอะระบบน้ำอะไรตอนนี้โอ้โหนี่ใช้ทองเหลืองเลยเนี่ยต่อเนี่ย
ถูกต้อง ใช่ ก็อย่างที่บอกโครงการคุณภาพครับที่นี่ก็ประสบการณ์มากกว่า
อ๋อ
20 ปีนะ
ครับผม
ครับผมแล้วก็เนี่ยพื้นที่ด้านข้างบ้านก็สามารถยังเหลืออีกกว้างนะครับถ้ามองในกล้องเนี่ยไม่แน่ใจเนี่ยยกตัวใหญ่ๆยืน2คนกับพี่โยเนี่ยสบายไหมเนี่ย
ครับผม
สบายยังเหลือแทรกกันไปได้อีกเลย นะครับ
ก็ เข้าบ้านก็ พักผ่อน
ถูกต้อง
สบายๆไม่ต้องมาเหนื่อยกับงานบ้านเพราะว่าพื้นที่กำลังลงตัวเนาะ
ถูกต้องเผื่อใครเพิ่งเข้ามาพี่โย
ครับผมก็สวัสดีครับ เพื่อน AM Asset ครับวันนี้ AM Asset ของเราพามาชมบ้านแฝดสวยๆนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเกาะนะครับชุมชนแม่พ่องนะครับเป็นบ้านแฝด2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ
ครับ
บนเนื้อที่36ตารางวานะครับเป็นบ้านแฝดหลังใหญ่ทีเดียว
ครับต้องย้ำว่าเป็นมือหนึ่งนะท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็เป็นมือหนึ่งแบบพร้อมส่งมอบนะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปปิดคลิปกันนั้นหน้าแล้วกันพี่โอครับ
ครับผม ครับ บางท่านนึกไม่ออกว่าตั้งอยู่ที่ไหนก็คือตั้งห่างจากแค่โลตัสเพียง1กิโลเองครับใกล้กับวงเวียนนะครับวงเวียนบายพาสของเราตัดใหม่นี่เอง
ใช่ครับ ก็ใครนึกภาพไม่ออกก็ถ้าเป็นตอนนี้ก็คือทางเข้าชุมชนบ้านแม่พ่อง
ถ้า
ถ้าเป็นอดีตก็โกดังเคอรี่เก่า
ครับผม
ถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยร้านส้มตำบ้านสวนฝั่งตรงข้ามกันนี่ไม่ได้รับเงินเข้ามานะแต่โฆษณาให้เขาก่อน
ครับผม อ่า
ก็พิกัดกันเลยหาง่ายก็เลี้ยวเข้ามาจากตรงนั้นสักประมาณ300 เมตรพี่โย สัก 200-300 เมตรก็เจอทางฝั่งขวามือก่อนข้ามสะพานอ่ะคุณเลี้ยวขวาเข้ามาก็จะเป็นชุมชนตัวนี้เลยนะครับ
ครับผม ก็ เข้าออกสะดวกเนาะครับผม
ใช่ ก็ท่านใดที่กำลังหาบ้านเดี่ยวครับใกล้โลตัสเฮ้ยหาบ้านที่พักอาศัยตัวนี้เป็นบ้านแฝดนะใกล้โลตัสอุตรดิตถ์ลองเข้ามาดูที่นี่นะครับเป็นบ้านมือหนึ่งนะครับกับราคาเพียงเท่าไหร่พี่โย
ครับผมบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านแฝดกับราคาเพียงแค่
9,000 บาท
1,699,000 บาทราคานี้พร้อมโอนนะครับ
ถูกต้อง ต้องย้ำว่าราคานี้พร้อมของแถมนะโรงจอดรถด้านหน้าห้องครัวด้านหลังมี built-in ตัวครัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
นี่เลยกับราคาเพียงแค่ 1.699 นะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็สามารถเข้า
1,690,000
กับแบงก์ขอสินเชื่อได้เต็มนะครับได้วงเงินเต็มนะครับ
ถูกต้อง ได้เต็มนะ ก็เดี๋ยวนี้เห็นเขาฮิตพูดกันไม่ต้องพกเงินมาก็มีบ้านสวยๆได้ไปครอบครองหลังนี้เรื่องจริงนะพี่โอเพราะจัดสินเชื่อได้เต็มนะคุณไม่ต้องพกเงินสดมานะครับ
ครับผม
สามารถมีบ้านสวยๆแบบด้านหลังเรานี้ได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็ท่านใดที่สนใจบ้านหลังนี้ครับก็ไปกดติดตาม A Message ไว้ได้
ครับผม
นะครับอ่ะพี่โอฝากช่องทางติดตามหน่อย
ก็ถ้าท่านใดสนใจครับอยากจะนัดเข้าชมบ้านหรือสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อที่เบอร์โทร
ครับ
0892150222 แล้วก็เบอร์โทรที่สำนักงานนะครับ 055441456 หรือจะเป็นช่องทางทางออนไลน์นะครับช่องทาง
ถูกต้อง
Facebook ที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่แล้วก็มีเพจของ Facebook แล้วก็มีเว็บไซต์ของ AM Asset นะครับแล้วก็เพิ่มช่องทางอีกช่องทางนึงก็คือที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็คือช่องทาง
ครับ
TikTok ของเราครับ
ถูกต้อง
ก็ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็จะมีหลายๆเรื่องราวใน TikTok
ครับ
หมุนเวียนไปเรื่อยนะครับ
ครับ
ที่สำคัญนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่ทางช่องทาง Facebook เอ้ยช่องทาง YouTube
ถูกต้อง
ก็ไปกดกระดิ่งสับตะไคร้ ใส่น้ำมันรอทอดเฮ้ย ครับผมก็ฝากด้วย
ก็เอางี้อ่ะใครสะดวกช่องทางไหน เรามีทุกช่องทาง เพราะเราเป็นตัวแทนขายแบบมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
เรื่องงานขายเนี่ยไว้ใจ AM Asset ได้เลย มีทุกช่องทางให้คุณสะดวกช่องทางไหน ไปกดติดตามช่องทางนั้น หรือว่าต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถ
ครับผม
inbox มาได้ หรือว่าต้องการแบบด่วนนิดนึงโทรเข้ามาเรามีพนักงานคอยต้อนรับคอยรับสายกันตลอดอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆมีบ้านสวยๆแบบนี้ มีที่ดินสำหรับการลงทุนในจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ไปกดติดตาม AM Asset ไว้ครับ รับรองมีแต่ของดีๆ มาให้ชมกันแน่นอนนะครับยังย้ำอยู่เหมือนเดิมนะ
ครับผม
ราคาเราโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลงไม่มีบวกราคาเพิ่มนะครับ นี่เลยมาฝากขายกับเราได้ หรือว่าใครต้องการซื้อก็มาซื้อกับเราได้นะ
ครับผม
ครับไปพี่โอฝากหน่อยคำคม
โอ้โหคำคมเหรอ ลังสิตที่ว่าแรง เจอบ้านแฝดหลังนี้เป็นเธอก็ต้องยอม
โอ้โหรังสิตที่ว่าร้าย <laughs> ยังแพ้โปรโมชั่นสำหรับหลังนี้นะร้อนแรงเหลือเกิน
ครับผม คิดไม่ทันวันนี้
นะครับ <laughs> นอนน้อย
<laughs> เอาไว้ก่อน
โอเคครับผมฝากหลังนี้ไว้ด้วยนะครับสินเชื่อจัดเต็มนะครับ
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ